อำเภอแม่สอดจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะถวายพระพรชัยมงคลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เทศบาลนครแม่สอดจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนชัยถวายพระพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพิธีเปิดห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อำเภอแม่สอดทำการตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการวันแรกประจำปี 2558 สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ อำเภอแม่สอดจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ หน่วยงานราชการทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่อำเภอแม่สอดร่วมงานพิธีถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณสนามกีฬาโรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีบรรดาข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพนักงานรัฐวิสาหกิจพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาจำนวนกว่า 500 คนเข้าร่วมงาน โดยตัวแทนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนร่วมวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะจากนั้นนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดประธานในพิธีถวายความเคารพหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมเปิดกลวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะผ่านพุ่มดอกไม้สดทำการจุดเทียนชัยพร้อมจุดโคมเทียนต่อให้ผู้เข้าร่วมพิธีจากนั้นประธานในพิธีกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพร้อมร่วมร้องเพลงม้าเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพของชาวไทยเป็นการเสร็จพิธี เทศบาลนครแม่สอดจัดพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ ที่ศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานในพิธีถวายเครื่องราชสักการะจุดเทียนชัยถวายพระพร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพิธีเปิดห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยมีรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล เจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอด คณะครูโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอด ประธานชุมชน และประชาชนทั้ง 20 ชุมชน เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ซึ่งมีการแสดงดนตรีไทยจากวงดนตรีไทยโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาล การแสดงรำเฉลิมพระเกียรติจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครแม่สอดจำนวน 4 ชุดรายการ และเมื่อประธานมาถึงในพิธีบริเวณงาน ตัวแทนประธานชุมชนทั้ง 20 ชุมชน ถวายพานพุ่มถวายราชสักการะตามลำดับ ประธานวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะ พร้อมเปิดกลวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ และประธานจุดเทียนชัยบนเวที พร้อมจุดโคมเทียนต่อให้กับผู้เข้าร่วมพิธี ประธานกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และนำร้องเพลงเทิดพระเกียรติ จากนั้นดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานตัดริบบิ้นเปิดห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี บริเวณชั้นล่างอาคารศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด และเปิดให้ประชาชนเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการภายในห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ
สำหรับวันนี้นะครับทางเทศบาลนครแม่สอดซึ่งจะมีทั้ง คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลพร้อมข้าราชการทุกคนนะครับแล้วก็มี พี่น้องในชุมชนก็มาร่วมงานกันนะครับเพื่อ เป็นวันนี้เป็นวันพระราชสมภพของ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งทาง พี่น้องและก็ข้าราชการของเทศบาลนครแม่สอดก็มาจุดเทียนชัยถวายพระพรครับเมื่อช่วงประมาณสักทุ่มกว่าๆนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้ลง มาเพื่อ เปิดทำการนะครับ ห้องสมุดนะครับซึ่ง สมเด็จพระเทพได้พระราชทานชื่อนะครับชื่อว่าห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ สยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งจะเริ่มทำการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปทุกวันนะครับไม่เว้นวันหยุด สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ ซึ่งมี บริเวณที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น ห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสยาม บรมราชกุมารีแล้วนะครับ ก็ยังมีพิพิธภัณฑ์นครแม่สอด100 ปีนะครับ แล้วก็ชั้นบนก็จะเป็น ศาลาว่าการนะครับก็เป็น ศาลาประชาคมที่ใช้ในกิจกรรมของการ ของด้านของประชาชนหรือเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมของการท่องเที่ยวนะฮะ บริเวณนี้ก็จะมีความพร้อมในหลายเรื่องก็เชิญชวนนะครับ ถ้า ผู้ใดสนใจนะครับที่จะเข้ามา ในห้องสมุด เฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ซึ่งจะมีหลายอย่างที่จะให้ท่านชมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น พระราช กรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็พระราชกรณีของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและก็มีกิจกรรมในหลายอย่างซึ่งเป็นในด้านเกี่ยวกับ ICT รวมทั้งเกี่ยวกับหนังสือที่เกี่ยวเรื่อง เกี่ยวกับ ข้อมูลต่างๆก็สามารถ มาดูได้ในห้องสมุดแห่งนี้ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับในการรวม น้ำใจในการรวม กิจกรรมในพื้นที่เพื่อให้เด็ก ในช่วง ที่ไม่จากการเป็นบ้านจากการเรียนมานะครับ อาจจะเข้ามาเพื่อศึกษาหาความรู้ในห้องสมุดแห่งนี้นะครับ ก็เชิญชวนวันนี้เป็นวัน แรกครับที่จะเปิดทำการนะครับ ก็เอารายงานแล้วก็จะมีกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็จะรายงานไปยังพี่น้องประชาชนให้ทราบอีกครั้งครับขอบคุณครับ
จังหวัดตากจัดการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากครั้งที่ 2 ประจำปี 2558 ค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 4 สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก จังหวัดตากจัดการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากครั้งที่ 2/2558 โดยมีนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และพลตรีนพพรเรือนจันทร์ ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวร เป็นประธานในที่ประชุม พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง โดยการประชุมว่าด้วยเรื่องของคลัสเตอร์ทั้ง 7 ด้าน อาทิ ด้านขอบเขตพื้นที่ การจัดหาที่ดิน สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตาก นำเสนอผลการดำเนินงานของคณะทำงานว่า ได้ข้อยุติเกี่ยวกับพื้นที่ป่าไม้ถาวรตามมติคณะรัฐมนตรี เพื่อใช้รองรับอุตสาหกรรม การผลิตและการแปรรูปในพื้นที่ โครงสร้างสาธารณูปโภค ระบบไฟฟ้า ประปา ตามที่กรมโยธาธิการและผังเมืองกำหนด พบว่าไม่มีปัญหาการทับซ้อนของพื้นที่ป่าไม้ และรายงานให้จังหวัดทราบเพื่อเป็นข้อมูลในการบริหารจัดการต่อไป ด้านแรงงานสาธารณสุข และความมั่นคง สำนักงานจัดหางานจังหวัดตากได้นำเสนอผลการดำเนินงานของคณะทำงานว่า จะนำระบบศูนย์บริการจัดหางานเพื่อคนไทย Smart Job Center เพื่อให้บริการในการค้นหาข้อมูลต่างๆ ในด้านแรงงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ณ สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตากชั้น 3 ภายในสัปดาห์หน้า ด้านสิทธิประโยชน์ได้จัดทำโครงการส่งเสริมการลงทุนให้กับผู้ประกอบการ นักลงทุน และผู้ที่สนใจลงทุน ในเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก จัดตั้งศูนย์ OSS ด้านการลงทุน จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ต่างๆ ด้านการส่งเสริมการศึกษา ได้มีการฝึกทักษะอาชีพ และสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนในพื้นที่ ที่ศูนย์การศึกษานอกระบบจังหวัดตาก ได้รายงานข่าวได้ดำเนินการจัดประกวดตราสัญลักษณ์ เขตเศรษฐกิจพิเศษตาก และเชิญชวนผู้สนใจร่วมส่งผลงานเข้าประกวดดังกล่าว ด้านการบริหารสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก ศูนย์ OSS และ Sister City รองผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้สรุปว่าสำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก มีบุคลากรมาปฏิบัติงานณสำนักงานจำนวน 8 คน ทำหน้าที่ประสานงานสนับสนุนการบริหารภายในสำนักงาน โดยได้มอบหมายงานตามโครงสร้างและภารกิจของสำนักงาน นายอำเภอแม่สอดปล่อยแถวการระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมในพื้นที่อำเภอแม่สอดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายปรีชาใจเพชรนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานพร้อมด้วยพันตำรวจเอกจำแรงสุดใจผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอดพันตำรวจเอกสิริพงษ์ศรีทันผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพะวอ พันตำรวจเอกไพฑูรย์สุขุมวัฒนะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาด และพันตำรวจเอกพันศักดิ์สมันตรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระร่วมกันปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2558 โดยมีพันตำรวจโทชัยชนะศรีพงศ์ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงานพร้อมด้วยบรรดาข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรแม่สอดสถานีตำรวจภูธรแม่ระมาดสถานีตำรวจภูธรพะวอสถานีตำรวจภูธรพบพระตำรวจท่องเที่ยวตำรวจทางหลวงกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่346และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆ ประกอบด้วยหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่4อาสาสมัครรักษาดินแดนอาสาป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนและอาสาสมัครตำรวจชุมชนจำนวน140นาย ซึ่งเนื่องจากในระหว่างวันที่ 11-15 เมษายน 2558 เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี มีวันหยุดราชการต่อเนื่องหลายวันจึงมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อร่วมฉลองเทศกาลสงกรานต์และพบปะสังสรรค์ในหมู่ญาติพี่น้องอีกทั้งการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่ซึ่งบางแห่งมีการจัดกิจกรรมหรืองานรื่นเริงอันจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมไปร่วมงานจำนวนมากซึ่งอาจทำให้กลุ่มมิจฉาชีพฉวยโอกาสก่อเหตุ อันเกิดความไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตำรวจภูธรจังหวัดตากได้เล็งเห็นถึงสถานการณ์ดังกล่าวจึงได้มีคำสั่งให้สถานีตำรวจภูธรแม่สอดสถานีตำรวจภูธรใกล้เคียงและหน่วยงานต่างๆ สนที่กำลังทำการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในห้วงเวลาดังกล่าวเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการขับเคลื่อนตามนโยบายสถานีตำรวจภูธรแม่สอดและการสร้างขวัญกำลังใจให้ความอบอุ่นใจกับประชาชนในด้านการดูแลชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพื้นที่ 5 อำเภอชายแดนจังหวัดตากในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2558
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงต้านศัตรูพิทักษ์สันติราษฎร์มัน ตัวจะตายก็หลักมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน ประจำเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจ ของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงตามเสือตรงพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็หวั่นมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน ทำเราร้ายเพื่อประชา
ทำไมล่ะ
ต้องร้อง
ชี้ก่อน ไม่เป็นไร เร็วๆมาชี้ก่อนที่จับทำงานเยอะพอเหรอ
เอาชีวิตของเราเข้าแลก
ทำแล้วต้องยอมความจริง
มาแล้วต้องตาย
ชาติไทยเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชา
ก็ที่ผ่านมาก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าในนโยบายของรัฐบาลที่ข้อสั่งการก็ดีรวมทั้งแนวปฏิบัติที่เราทำกันมันเนี่ย เราก็เน้นย้ำอยู่เสมอว่าการเล่นน้ำสงกรานต์เนี่ย เราคนไทยเนี่ยก็เน้นในความสุภาพนะครับความเรียบร้อยความอ่อนน้อมถ่อมตนเพียงแต่ว่ามันก็คงมีกลุ่มเล็กๆนะครับมีส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาพของการเล่นสงกรานต์ของประเพณีไทยเนี่ยเสียไปเช่นการใช้ความรุนแรงใช้ถุงใส่น้ำใช้น้ำแข็งสาดใช้อะไรต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแล้วก็มีการดำเนินการ ปราบปราม มีการดำเนินการในการที่จะป้องปรามแล้วก็การแจ้งเตือนอยู่จริงๆเราไม่อยากจะใช้กฎหมายนะครับเพราะว่าเรื่องตรงนี้เป็นเรื่องประเพณีแต่ว่าส่วนหนึ่งก็อยากจะแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่เล่นสงกรานต์ในปีนี้ครับขอให้เล่นอย่างมีความสุขมีความสุภาพนะครับอ่อนน้อมแล้วก็อ่อนโยนเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมเชื่อว่าประเพณีไทยยังเป็นประเพณีที่ดีงามแล้วก็ยังคงรักษาไว้ซึ่งความดีงามอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ขอแจ้งเตือนนะครับว่า เจ้าที่นั้นไม่ได้คิดที่จะต้องมาดำเนินคดีจับกุมใดๆทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าขอร้องนะครับแกมบังคับนะครับว่าขอให้อยู่ในความสุภาพนะครับแล้วก็เล่นกันตามกฎกติกามารยาทอย่าโป๊อย่าอนาจารโดยเฉพาะ สุภาพสตรีนะครับจริงอยู่ครับท่านมีความสวยความงามก็อยากจะโชว์แหละครับแต่ว่าขอให้อยู่ในความสุภาพหน่อยก็แล้วกันเพราะว่าสิ่งเหล่าต่างเหล่านี้เนี่ย คนเราเมื่อมันมีอยู่ในอารมณ์นะครับอาจจะดื่มเหล้าไปบ้างเนี่ยมันอาจจะมีอารมณ์ที่มันเกินเลยไปเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ขอให้อยู่ในกรอบในระเบียบโดยเฉพาะประเพณีของสงกรานต์คนไทยนั้นเป็นประเพณีที่น่ารักแล้วก็น่ายกย่องชมเชยอยู่แล้วครับ
ก็จะมี การป้องกันนะครับ ในช่วง มันจะมีมาตรการเกี่ยวกับลดอุบัติเหตุนะครับ ของทางอำเภอแม่สอดเรา คาดว่าปีนี้อุบัติเหตุมันจะลดน้อยลงกว่าเดิมนะครับ
ก็มั่นใจนะครับมั่นใจด้วยการดำเนินการในส่วนที่ผ่านมาในการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับทหารตำรวจ ทุกภาคส่วนจริงๆที่เราพยายามที่จะจับมือแล้วก็ทำงานร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตั้ง จุดอำนวยความปลอดภัยผมใช้คำว่าจุดอำนวยความปลอดภัยคงไม่ใช่เป็นจุดตรวจจุดสกัดซึ่ง จุดต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะอำนวยความสะดวกให้กับคนเดินทางแล้วก็พร้อมทั้งในพื้นที่ในตำบลหมู่บ้านโดยเฉพาะถนนเส้นรองเนี่ยเป็นถนนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากเราให้ความสำคัญแล้วก็เน้นย้ำพี่น้องกำนันผู้บ้านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ใช้ความระมัดระวังแล้วก็แจ้งเตือนโดยเฉพาะวัยรุ่นนะครับที่กำลังคึกคะนองเนี่ยกินเหล้าเมายาไปแล้วก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังแล้วก็เราแจ้งเตือนโดยเฉพาะยิ่งจุดตรวจจุดสกัดในหมู่บ้านนั้นเราตั้งทุกหมู่บ้านทุกตำบลแล้วก็ครบถ้วนเรามีการออกระดมแล้วก็มีการออกตรวจสอบอยู่ คาดว่า สิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเป็นความห่วงใยของพี่น้องประชาชนเหล่านี้เนี่ยเขาเห็นความสำคัญแล้วก็สำนึกนะครับแล้วก็มีส่วนรับผิดชอบในสังคม
กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการไตรมาสแรกประจำปี 2558 ค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นางสุกัญญาใจเพชร นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอด เป็นประธานในที่ประชุมคณะกรรมการกิ่งกาชาดไตรมาสแรก ประจำปี 2558 โดยมีคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมจำนวน 20 คน ระเบียบวาระการประชุมประกอบด้วย การสรุปรายรับรายจ่ายบัญชีงบประมาณตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2558 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2558 การสรุปรายรับรายจ่ายบัญชีสาธารณกุศลเพื่อชาวอำเภอแม่สอด ในเรื่องการขอเหรียญกาชาดสมนาคุณ โดยมีรายชื่อผู้ยื่นขอเหรียญกาชาดจำนวน 20 คน เรื่องการสำรวจโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารที่มีจำนวนนักเรียนไม่ถึง 200 คน เรื่องการจัดงานสืบสานประเพณีรดน้ำดำหัวนายอำเภอแม่สอด วันที่ 20 เมษายน 2558 และในเรื่องอื่นๆ อำเภอแม่สอดจัดการตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการในวันแรกค่ะ ที่หน่วยตรวจคัดเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการ หอประชุมที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก พันโทชัยชัดยิ้มทิม ผู้บังคับการกองพันฐานราบที่ 1 กรมฐานราบที่ 4 ประธานคณะกรรมการตรวจคัดเลือกทหาร พร้อมด้วยกำลังพลเจ้าหน้าที่ เดินทางเข้าทำการตรวจคัดเลือกชายไทยที่มีอายุ 21 ปีขึ้นไป เข้ารับราชการทหารกองเกินในจังหวัดทหารบกตาก ค่ายวชิระปราการจังหวัดตาก โดยมีการตรวจคัดเลือกทหารกองประจำการประจำปีพุทธศักราช 2558 ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดจำนวน 2 วัน คือในวันที่ 3 เมษายน 5 ตำบล ตำบลแม่กุ ตำบลแม่ละเมา ตำบลพะวอ ตำบลมหาวัน และตำบลแม่กะสา วันที่ 4 เมษายน ตำบลท่าสายลวด ตำบลแม่ปะ ตำบลพระธาตุผาแดง ตำบลแม่ตาว และตำบลแม่สอด ซึ่งวันแรกของการตรวจคัดเลือกทหาร ทางจังหวัดทหารบกตาก ได้เปิดรับผู้จะสมัครเป็นทหารโดยไม่ต้องทำการคัดเลือก รวมจำนวนชายไทยที่ต้องส่งเข้าประจำการจำนวน 108 คน โดยแบ่งเป็นผลัดแรกจำนวน 57 คน และผลัดที่ 2 จำนวน 51 คน จากจำนวนชายไทยที่ถึงเกณฑ์ต้องเข้ารับราชการตรวจคัดเลือกวันแรกจำนวน 559 คน มีผู้อยู่ในเกณฑ์เรียกหมายอายุ 21 ปีบริบูรณ์ โดยเกิดปีพุทธศักราช 2533 จำนวน 292 คน ผู้มีอายุ 22 ถึง 29 ปีบริบูรณ์ เกิดปีพุทธศักราช 2529 ถึงปีพุทธศักราช 2536 ซึ่งไม่เคยเข้ารับการตรวจคัดเลือกทหาร มีจำนวน 52 คน ผู้ที่เลี่ยงขัดขืน 2 คน ผู้ขาดการตรวจคัดเลือกจำนวน 3 คน และผู้ขอผ่อนผันจำนวน 215 คน ตามรายละเอียดดังกล่าว เพื่อมุ่งหวังให้ประชาชนทั่วไปได้รับทราบถึงยอดจำนวนต่างๆ ตามความเป็นจริงล่วงหน้าก่อนการตรวจคัดเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ เพื่อป้องกันการแอบอ้าง การหลอกลวงในการทุจริต และหากผู้ใดมีข้อสงสัยประการใด สามารถติดต่อร้องเรียนต่อนายอำเภอ หรือทำเป็นหนังสือร้องเรียนมายังส่วนราชการที่ดูแลรับผิดชอบต่อไป อำเภอพบพระจัดการประชุมแก้ไขปัญหาให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกมันฝรั่งค่ะ นายฉัตรนาถเทียนขาวนายอำเภอพบพระ พร้อมด้วยนางอรพินแสงมณีเกษตรอำเภอพบพระ จัดการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้ปลูกมันฝรั่งอำเภอพบพระจังหวัดตาก ณ ห้องประชุมเกษตรกรอำเภอพบพระ และตัวแทนเกษตรกรผู้ปลูกมันประมาณ 60 คนเข้าร่วมประชุมโดยมีนายวีรชัยก้องพนาไพศาลกำนันตำบลรวมไทยพัฒนา เป็นตัวแทนของเกษตรกรผู้ปลูกมันฝรั่งในพื้นที่จำนวนประมาณ 5,000 ไร่ เขตอำเภอพบพระจำนวน 2,000 ไร่ เขตอำเภอแม่สอดจำนวน 3,000 ไร่ โดยมีข้อเรียกร้องของเกษตรกรไปยังผู้รับซื้อ ขอให้บริษัทรับซื้อมันฝรั่ง รับซื้อวันละ 850 ตัน ณ จุดรับซื้อสำนักงานกิโลเมตรที่ 37 และวันละ 850 ตัน ณ จุดรับซื้อชั่วคราวบ้านวังผา ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 11 เมษายน ก่อนวันหยุดเทศกาลสงกรานต์เนื่องจากบริษัทรับซื้อมันฝรั่งใช้การคัดเลือกมันฝรั่งอย่างดี ส่งผลให้เกษตรกรได้รับความเสียหาย เนื่องจากว่าการทอดมันฝรั่งไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของสัญญาระหว่างเกษตรกรกับบริษัท ห้ามบริษัทหยุดรับซื้อ 2 วันต่อสัปดาห์ ต้องรับซื้อผลผลิตเป็นปกติทุกวัน ให้อยู่ช่วงเวลาเทศกาลสงกรานต์วันที่ 11-15 เมษายน ดังปกติทุกปีที่ผ่านมา และทางบริษัทต้องรับซื้อผลผลิตมันฝรั่งที่คงค้างทั้งหมด ด้านนายอานนท์สุนทรนนท์ผู้จัดการฝ่ายผลิตจัดหาซื้อวัตถุดิบบริษัทเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดกล่าวว่า ทางบริษัทจะหยุดรับซื้อในวันที่ 10-16 เมษายน 2558 และจะเริ่มรับซื้ออีกครั้งเช้าวันที่ 17 เมษายน 2558 และทำการรับซื้อที่อำเภอพบพระวันละ 300 ตัน และรับซื้อที่อำเภอแม่สอดจำนวน 310 ตันเท่านั้น ซึ่งหลังจากเกิดปัญหาการรับซื้อผลผลิตทำให้เกษตรกรผู้ปลูกมันได้รับผลกระทบอย่างมาก เกิดการตกค้างของผลผลิตทำให้เกิดความเสียหายกับเกษตรกรผู้ปลูกจำนวนหลายพันไร่ เนื่องจากบางรายผลผลิตถึงกำหนดที่จะต้องขุดเพื่อทำการจำหน่าย แต่เมื่อเจอปัญหาการรับซื้อไม่สามารถขุดหัวมันขึ้นมาได้ และหากไม่เร่งทำการขุดขึ้นมาภายใน 7 วัน อาจทำให้มันฝรั่งเสียหายได้ นายชัฒนาเทียนขาวนายอำเภอพบพระกล่าวว่า โดยฝากให้ทางบริษัทพิจารณารับซื้อโควต้ามันฝรั่งเพิ่ม ตามที่เกษตรกรร้องขอ เพื่อช่วยเหลือให้เกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบ ได้รับผลกระทบน้อยลง และฝากไปยังเกษตรกรว่า หลังจากวันที่ 16 เมษายน 2558 ต้องมีแนวทางการแก้ไขปัญหาให้เกษตรกรได้อย่างแน่นอน หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้ว ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ